ถึงงานแล้วค่ะฮอดงานแล้ว เนาะ พาแม่แหม่มพา ฮักแพงมาฮอดงานแล้ว
เอ้ยรถหมอลำจ้ะ
รถหมอลำ
เข้าตรงไหนเอ่ย
เข้าทางนี้แหละครับ
ตรงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่เคลียร์เขาแอบแอบให้รถหมอลำเข้าก่อนเดี๋ยวแต่งตัวประทัน
<laughs> โอ้ยเลือดเลือดเลือด
ให้เขาแอบแอบตัวแอบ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 ให้รถไปได้คันนึง
อิ่มบ่ล่ะกินข้าวลูกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อิ่มค่ะแซ่บพร้อมค่ะ
แม่แหม่มก็กินเกลี้ยงคอนรอนเลย
ค่ะสวัสดีค่ะแซ่บค่ะหนูหนูหิวข้าวพร้อมแล้วค่ะ
อืม
ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวแลง
โอ้ ย
ตอนนี้ก็สิไปหากาแฟร้อนกินค่ะวันนี้เริ่มจะมีอาการปวดหัวแล้ว
เออ อันนี้ก็ จะไปหาเอ็มร้อยกินเหมือนกัน
ขับไปเลยจ้าเอคนสวยเจออีกแล้วนะคะ
ร้านเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ่าว
เฝ้ากลางเฝ้ากลางเดี๋ยวสิมาเลาะ
บ่าวได้สันน้ำมาจากพุทธประการเลย
มาค่ะจะมาหาอยู่สิมาอยู่สิมาอยู่
ผู้ใดค่ะแม่
เราขายเสื้อผ้า
ร้านขายเสื้อผ้า
แม่เป็นค้าประจำแล้ว
เอาเอาขึ้นก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องพาหนูมาช็อปเลยค่ะ
ได้ลูกได้ได้
ตรงนี้แบบว่าเสือเสือคู่แม่
เสื้อคู่ นั่นเสียตัวเลี้ยงเลี้ยงหันใส่เทียไปแม่ซื้อให้
อยู่บ้านค่ะ
นั่น
สายไปครับสายไป
ว่าอยู่
อยู่ว่าเหมือนค่ะ
บ้านสิบ่แม่พับใส่กระเป๋านั่นน่ะ
บ่
โอ้ยยำมะม่วง
เสือเสืออยู่ที่แม่
ที่ว่าแม่แล้วซื้อให้
อ๋อเสียเลี้ยงมึง
นี่เสียเลี้ยง
ซื้ออยู่ตลาดน้ำหก
แม่นค่ะ
พ่อปุ๋ยก็ซื้อ
เออต้องกินยา
พ่อปุ๋ยเรียกให้ เสื้อสีเหลืองเหลือง เพิ่นมาสี
โอ้มีสุขาแล้วห้องน้ำมีแล้วโอเคกินส้มตำได้
เอออันซ่อน อันซ่อนไรของน้ำ
ใจเหรอเวที แต่เห็นรถตู้จอดอยู่ตรงนี้
แม่นบ่ล่ะเข้าไปได้บ่ล่ะ
เขาได้จะเห็นรถแล่นอยู่
อุ้ยเอียงนะคะ
เฮ้ย
อะไร
สไลเดอร์ อุ้ยเหยียบอะไรอะ ถึงแล้วค่ะเวทีอยู่ข้างหลังนั่นหรือเปล่า
พระอาจารย์หลวงพี่ต้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิปอยู่จ้ะ อันผู้เพิ่นฝากมาไล่ไว้ให้
เห็นอยู่
ที่บ้านฝากมาไล่ไว้ที่บ้าน
พี่ตองมาแล้วซื้อเฟซแล้ว
ที่
ที่หนูกันเมียก่อนหนูบ่คะ
ก็ซื้อ แม่นที่ละ
แม่นแม่นที่ ที่เราเป็นพระลูกฮักแม่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ลูกฮักแม่แต่สมัยลำอยู่ประถม
หลานมาด้วย
เบิ่งคลิปเขามาเบิ่งคลิปอยู่แล้วเขามาเม่นอยู่จ้ะ
หลานมาด้วยนี่ นี่นี่นี่เขาเรียกว่า
เอาอยู่ใส่เวทีโอ้พุ่นพุ่นพุ่นเห็นแล้ว
ว่าที่นางสาวไทยนะนี่ อืมโตขึ้นจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนี่
ป๊าดวัดใหญ่ตัวน่ะ
โอ้ยอยากเฮ็ดบุญ
เออมามากับโยมยายเอาใส่
ทำบุญก่อนไหมล่ะ
อยากเฮ็ดบุญแหม
อ่าสตางค์ใส่ตู้อ่ะอ่าเห็นไหมโยม
เออเฮามาเฮ็ดบุญเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดรถแถวนี้ทำบุญก่อน
ยายเมื่อกี้จะใส่ยี่สิบบาทเก้าบาทจกออกมาอีกเก้าบาทเป็นสี่สิบบาท
เฮ็ดซะก่อนหยังค่อยเข้าไป
อนุโมทนาเออใส่ไปใส่ไป
มีรถที่จอดตรงนี้ได้วะ
บ่บ่า
อ่านี่ว่าที่คุณหญิงคุณนายนะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยไปนี่ก่อนนะ
อ่าโตขึ้นจะเป็นคุณหญิงคุณนาย สาธุบุญกับหนูน้อยใจดีหนูน้อยใจบุญใส่ลงไปในตู้นะหนูนะ ใส่เท่าไหร่ไม่มีใครรู้หลวงพ่อยืนดูว่าหนูใส่ยี่สิบบาท
ทำบุญก่อนค่ะ
ชื่อเด็กหญิงอะไรเด็กหญิงอะไร เอาไหม เอาด้วยอ่ะเอามากับโยมยายมาเบิงบ่ล่ำบ่ยาย โอ้นโมทนาพาลูกพาหลานมาเบิงบ่ล่ำไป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 
จอดนี่ก่อนสักแป๊บนึง
จุดธูปเทียนอยู่มองนี่ได้ยายเด้อ
ได้สามนาทีแล้วถ่ายต่อถือกล้อง
บ่ต้องเบาดัง
อันนี้แบงค์ร้อยอ่ะมีเงินหน่อย
โมทนา วางดอกไม้ก่อนก็ได้เออ
เอาล่ะไปเฮ็ดบุญก่อน
วางดอกไม้ก่อนจุดธูปเทียนอยู่ฝั่งนี้โยม จุดธูปเทียนบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ที่กองบุญของเรานี่ทำบุญตามศรัทธานะโยมนะ วันนี้ได้ทราบข้อมูลแล้วเขาว่า
ฮะ
คณะครูโรงเรียนบ้านม่วงหวานมีแต่คนโสดเขาว่าเออมีแต่คนโสด <laughs> ข้อมูลจากคนครูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนี่ <laughs> คุณครูบอกมีแต่คนโสดได้อาจารย์เปิดว่า <laughs> อ่าดังนั้นก็ มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนี่ เจ้าหน้าที่ของเรามาร่วมช่วยกันถือว่า
ทำบุญตรงนี้ก่อน
ได้อยู่ฝ่ายอำนวยการกองบุญด้วยกัน ส่วน
ปิดแห้งๆเลย
ของ
แห้งก็นั่น
ทุกคนทุกท่าน
เออไม่เป็นไร
คณะ ทำงานใครที่ยังไม่ได้
ไป
ทานข้าวก็
ไปเดินเดินไปก่อนเลย
เจริญพรนะโยมนะ เจริญพรได้วันนี้เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาสู่กองบุญกองการกุศล ด้วยกันในคราวครั้งนี้ นี่ก็ เขาว่าหมอลำองค์อิงนี่จะมาทำบุญหนึ่งทุ่มนะหนึ่งทุ่ม มาจริงๆนะขอให้มา <laughs> อยู่ที่กองบุญคนครูก็อยากเห็นก็ว่าอยากถ่ายภาพเพราะงั้นก็หมอลำองค์อิงก็เตรียมความพร้อมกันแล้วกันนะ
แสดงว่ารถน่าจะอ้อม
เจริญพรญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาด้วยกัน มาร่วมทำบุญด้วยกันบูชาโฉนดที่ดิน เริ่มต้นตารางวาละหนึ่งบาทโยมแต่เริ่มต้นตารางวาละหนึ่งบาทนะโยมพี่สาวนะ โยมพี่สาวมาจากไหนเนาะโยมพี่สาว หมอลำบ่โอ้อนุโมทนาอาตมานี่ บ่ได้เบิ่งเลยเนาะจำบ่ได้หมอลำอนุโมทนาหมอลำมาจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอนุโมทนาร่วมบุญเขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วยโยม เขียนชื่อด้วยนะโยมพี่สาวนะ จำบ่ได้ <laughs> หมอลำมาจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ได้มาร่วมทำบุญนี่เขาว่ามาก่อนเขาได้ก่อนเขาอนุโมทนาบุญด้วยกันในคราวครั้งนี้วันนี้ก็คงจะ บอสโจก็คงจะลง ในเพจในเฟซว่าเต็มอะยะเหมือนเดิมเต็มอะยะเหมือนเดิม อนุโมทนาเขียนชื่อเขียนนาม คุณโยมชื่อว่าคุณโยม
แม่ติ๋มกุสุมาจ้า
คุณโยมแม่เต็ม
แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงค่ะ
แม่เต็มกุสุมาเพชรบ้านแพงร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทสาธุขอให้คุณโยมแม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่เจริญในการงานคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกประการสาธุ อนุโมทามิ นี่ เจ้าหน้าที่ของเราก็ได้เขียนโฉนดโฉนดที่ดินผืนนี้เราจะได้ไปร่วมสร้างพระมหาเจดีย์ด้วยกันซึ่งหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมวิจิตรหลวงพ่อมหาบุญนาคนี่ได้มา มีแนวคิดในการสร้าง พระมหาเจดีย์ด้วยกันในคราวครั้งนี้ถือว่า คณะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นผู้ที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาไปเล่นไปทำการแสดงที่ไหนท่านก็เป็นผู้ที่จิตใจดีใจบุญใจกุศลด้วยกันในคราวครั้งนี้อนุโมทนาบุญนำเด้อ
พอแล้ว หาที่จอดรถก่อน
อนุโมทนาบุญนำถือว่าเป็นบุญนำกัน
รถเขาจะไปจอดไสน้อ
พี่น้องเฮาเป็นพุทธศาสนา โฮมบุญนำกันอนุโมทนาขอให้ อยู่ดีมีสุขเขียนชื่อเขียนนาม บูชาดอกไม้ธูปเทียนโยมตามกำลังศรัทธาเด้อ
ลงไปทางบนบ่
ตามกำลังศรัทธานะโยมนะนี่บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาโยมเฮ็ดบุญได้นำกัน
เขาไปหอดทั้งหลังเลยบ่คะ
ถือว่าพี่น้อง
มองจอดรถ
เฮา ทีมงานคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงอนุโมทนาอาสาธุขอโมทนาบุญ
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งกันว่ามันไปทางไหนั
ก บอีกชื่อชื่อว่าคุณโยมชื่อว่า
ไปทางหลังได้เด้มันไปได้บ่
สาธุขอโมทนาบุญกับน้องฮักแพงอนุโมทนาสาธุเพิ่นใส่แมสไว้เนาะ น้องฮักแพง โฮมบุญเป็นจำนวนปัจจัย หนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญกับน้องฮักแพง จากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอนุโมทนาบุญบุญด้วยในคราวครั้งนี้นี่ ญาติโยมนี่คณะหมอลำนี่น้องฮักแพงเพิ่นมาแล้วเด้อพี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวไปถึงหลังเวทีเดี๋ยว
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ตามศรัทธานะโยมนะ
เอ่อจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวพากัน
ตามศรัทธา
บ๊ายบายค่ะ
โยมเต็ม